สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทุกคนสำหรับคอนเทนต์นี้เป็นของชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะอ่าโอเคค่ะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะสำหรับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ดูดวงนะคะไพ่ทาโร่นะคะครูเปิดสอนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคานี้ราคาดีมากนะคะ รีบสมัครเรียนได้นะคะ หากคุณสมัคร สิบ ท่านแรกนะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ อ่ะ ขอโทษค่ะ อ่า รับโปรโมชั่นพิเศษไปก็คือแถมไพ่ฟรีให้หนึ่งสำรับมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่า ขั้นตอนการสมัครก็คือทักไลน์ตามที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ ไปบอกแอดมินเนาะว่าสมัครเรียนนะคะ ดูดวงครั้งที่แปดนะคะ ก็ค่าจองก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตามสะดวกของ ของนักเรียนหรือจะโอนเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะคะ อ่า ได้หลายออปชันนะคะ ถ้าใครจอง ห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ในส่วนต่างก็จะค่อยไปเก็บในวันที่ใกล้ๆเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีเวลาเก็บเงินอยู่นะคะ ใครสนใจรีบสมัครได้จ้านะคะ ยังรับ ยังรับเยอะอยู่นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ของชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคุณนะคะ ไพ่จะสื่อสารออกมายังไงบ้างนะคะ อืม วันนี้ทำคลิปแบบเจอหน้ากันนะคะ เริ่มที่ราศีสิงห์ อ่า เริ่มมาที่ราศีสิงห์ พอทำแล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเพิ่งเริ่มต้นทำคอนเทนต์นะนะคะ รู้สึกเขินกล้อง พอมาจนถึงราศีเมถุน โอเค คุ้นเคยแล้วนะคะ <laughs> เริ่มคุ้นเคยนะ อ่ะ เรามาดูกันจากไพ่แปดไม้เท้าค่ะทุกคนนะคะ โอ้ เป็นพลังงานบวกมากนะคะ ดีๆ เรื่องดีๆนะคะ พระราชาถือไม้เท้า King of Wands นะคะ สิบเหรียญ เลิศมากอะ มันเป็นพลังงานหลายๆราศีเริ่มจะได้รับพลังงานที่ดีเกิดขึ้นแล้วนะ แปดดาบแรงมากค่ะนะ สิ่งที่คุณเจอมาพลังงานของ The World นะคะ ต่อมาดูซิมีไพ่อยากสื่อสารอะไรอีกหนึ่งดาบนะคะ อืม สิบถ้วยค่ะนะ สามดาบจ้ะนะคะ พลังงานของ Strength นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ก็ยินดีกับการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะจ๊ะ เพราะว่าในชีวิตที่ผ่านมาของคุณก็มืดแปดด้านหนักมาก คุณตกอยู่ในหลุมดำ ใช้คำว่าหลุมดำเลยนะคะ แล้วตะเกียกตะกายหาทางรอดนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง มองไปทางไหนก็ศัตรู มองไปทางไหนก็มีแต่คนที่ไม่จริงใจรายล้อมที่จะคอยรังแกกลั่นแกล้งคุณอยู่ตลอดเวลา บางคนรู้ว่าคุณเจอประสบปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนคนนั้นก็แอบผสมลง ทำร้ายคุณซ้ำเติมลงไปอีกนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสำหรับชาวราศีเมถุน แต่ฟ้ามันสว่างแล้วค่ะทุกคน ฟ้าเปิดให้กับคุณแล้ว พลังงานของ The World เกิดขึ้นนั่นแปลว่าคุณได้รอดพ้นนะคะ จากคนที่ไม่จริงใจ คุณได้หลุดพ้นจากปัญหาชีวิตที่มันรุมเร้าคุณนะคะ ต่อจากนี้สิ่งที่คุณจะได้รับมันจะมีแต่ในเรื่องของความอบอุ่น ความสุข ความสบายใจ และรวมไปถึงความร่ำรวยทางการเงินด้วย ชีวิตของคุณจะมีข่าวสารดีๆเกิดขึ้นและรวมไปถึงคุณในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณนะ คุณจะมีความแข็งแกร่ง มีความเข้มแข็ง ฉลาดทันคนมากนะคะ จะไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้น ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังอีกต่อไป และเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนกำลังจะได้รับความยุติธรรมทุกด้านในชีวิตของคุณเลยนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ มาที่ในเรื่องของการงานกันนะคะ พลังงานการงานของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ก็หลายๆท่านก็ตกงานนะ ว่างงานเนี่ยนะคะ อ่า ว่างงานหรือการงานเนี่ยนะคะ มันไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ โดนยัดเยียดความผิด โดนกลั่นแกล้ง โดนสกัดขาดาวรุ่ง โอ้ คุณโดนมาทุกอย่างเลย เพียงเพราะคุณมีความโดดเด่น คุณมีพรสวรรค์ในตัวเองที่มันโดดเด่นมากเกินไป จนทำให้มีคนไม่พอใจและพยายามที่จะกดคุณลงหลุม แล้วก็กลบดินนะคะ ฝังคุณไว้อะไรประมาณนี้ ไม่อยากให้คุณได้ผุดได้เกิด ไม่อยากให้คุณได้เติบโตมีชื่อเสียง เพราะคนพวกนี้กลัวในความสามารถของคุณมากๆ ถึงพยายามที่จะหาหนทางในการสกัดขาดาวรุ่งของคุณเอาไว้นะคะ อืม ทำได้แค่เวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ คุณ born to be มากๆนะคะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะได้ใช้พรสวรรค์ของคุณนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่มีพลังงานด้านลบอะไรที่จะมาสกัดกั้นคุณได้อย่างถาวรยั่งยืนนะคะ ใครทำเวรกรรมอะไรไว้แบบไหนนะคะ ย่อมได้รับแบบนั้นนะ ในสิ่งที่คุณโดนมานะคะ ความไม่ยุติธรรม การถูกกลั่นแกล้ง การโหชีวิตของคุณพังมากทุกคน มันเป็นการแตก แตกแบบสาหัสมาก กิจการล้มละลาย ร้านค้าแตกกระเจิงนะคะ หน้าที่การงานทุกอย่างคือพังไปต่อหน้าต่อตานะคะ แย่มากๆกับสิ่งที่คุณเจอ แต่คุณเป็นนักรบ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ คุณยอมรับ คุณเปิดใจว่า โอเค ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันมี มันมีอะไรที่มันเป็นตัวนำ ทำให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ได้ คุณเริ่มวิเคราะห์หาต้นสายปลายเหตุนะคะ อ่า เป็น เป็นพลังงาน ของการพยายามเปิดใจที่จะมองนะคะ คุณลำบากมากเลยอะที่ผ่านมานะคะ ขยับตัวไปทางไหนก็เจ็บหมดอะ มีคนมัดแข้งมัดขาคุณเอาไว้หมดเลยนะคะ อืม แต่ตอนนี้เขาบอกว่าคุณจะนำจะได้รับความก้าวหน้า การเติบโตนะคะ เป็นในเรื่องของความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าการงานของคุณมีอุปสรรคติดขัดหนักมากเลย เดือนนี้จะไร้ปัญหาทุกอย่างจะเติบโตอย่างราบรื่นนะคะ วันนี้ครูทำคอนเทนต์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย ชีวิตของคุณนะคะ หน้าที่การงานถ้ามันเคยมีปัญหาติดขัดอย่างหนักเลยต่อจากเนี้ยนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่น และคุณจะมีกำลังใจในการทำงานมากๆ จะไม่มีความรู้สึกแบบตะขิดตะขวางใจ หรือมีอะไรมาดึงจิตดึงใจว่าไม่ให้คุณทำงานนะคะ ให้คุณรู้สึกขี้เกียจอะไรประมาณนี้ ความรู้สึกด้านลบอ่ะ จะไม่สามารถดึงอะไรคุณได้เลยนะคะ คุณจะมีความทรงพลังมากๆ คุณจะได้ใช้ฝีมือของตัวเองนะคะ จะได้แสดงฝีมือในการทำงาน ให้ทุกคนได้เห็นผลงานของคุณเป็น จะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาต่อผู้คนมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ไหลลื่นดีมากๆเลยของชาวราศีเมถุนนะ รวมไปถึงธุรกิจการค้าการขายต่างๆ ยอดขายจะได้เยอะมากขึ้น จะฟูมากๆเลยนะคะ อืม มีอะไรที่ไพ่อยากจะสื่อสารอีกนะ อืม ใบเดิมกลับมานะคะ มีคนคิดทำลายคุณด้วยแหละ โอ้ ขนลุกนะคะ เดี๋ยวให้ดู คุณดูนี่ มันเป็นไพ่ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิถูกทำลายนะคะ อืม ศาลพระภูมิถูกทำลาย ศาลพระภูมิเก่าถูกทำลาย นั่นแปลว่าชีวิตเก่าของคุณอ่ะ มันแตกดับสลาย มันถูกทำลายไป แล้วเกิดศาลพระภูมิใหม่ขึ้นมา นั่นแปลว่าชีวิตของคุณจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ทรงพลังกว่าเดิม และจะได้รับการปกป้องปกปักรักษาจากพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็น น่าขนลุกมากๆนะคะ สุดยอดมากชาวราศีเมถุน มันเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ มันเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เอ่อ ในตรงนี้ครูเห็นพลังงานของนักรบอะ จิตวิญญาณของนักรบกำลังแฝงอยู่ในตัวคุณหนักมาก หรือว่าช่วงนี้คุณดูข่าวบ้านเมืองไหม ดูแบบกองทัพแนวหน้าทหารอย่างเงี้ย แล้วคุณฮึกเหิมไหม คุณรู้สึกว่าตัวเองดูมีพลังขึ้น หรือใครที่บูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสิน พระเจ้าบุเรงนอง อ่า ท่านนี้ท่านเก่งมากองค์นี้นะคะ หรือว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระ อ่า รัชกาลที่ห้าเนาะ รัชกาลที่เก้า มากมายไปหมดเลยค่ะ บุพกษัตริย์ที่ท่านมีจิตที่เมตตาเนี่ย หลายๆคนบูชาแตกต่างกันไป แต่ท่านเหมือนพลังงานของท่านน่ะ เหมือนส่งกระแสจิตมาช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นเดือนที่คุณจะมีความปิติภาคภูมิใจนะ เดือนนี้คุณจะบรรลุเป้าหมายหมดเลย ถ้าปัญหาอะไรติดขัดอยู่อ่ะ คุณผ่านไปได้หมดอย่างทรงพลังมากๆนะคะ คุณจะได้รับความดีความชอบหรือว่าศัตรูนะ ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยบริวารที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคุณนะคะ จะช่วยเหลือคุณนะ ทุกอย่างจะหมูหมู <laughs> นะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะ จะเป็นไปอย่างมีความสุขเป็นอย่างดีนะคะ แล้วคุณก็จะมีสมาธิในการทำงานด้วยนะคะ สำหรับเดือนนี้นะนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อในส่วนของ การเงินนะคะ การเงินนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นยังไง เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความร่ำรวยของชาวราศีเมถุน เพราะว่าคุณจะทำยอดขายได้ดีมาก หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ เมื่อก่อนนะ การเงินคุณแย่มากเลยนะคะ มันติดมันไม่พอใช้ แต่คุณก็ผ่านมาได้ทุกเดือนแหละ แต่มันมาผ่านมาด้วยความรู้สึกหวาดระแวง เครียด วิตกกังวล ใช่ไหมนะคะ แต่ในเดือนนี้ค่ะ ดวงชะตาเปิดแล้วทุกคนยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของ The World นั่นหมายถึงสิ่งต่างๆ บุญเก่าที่คุณสะสมเอาไว้ คุณงามความดีจะกลับมาตอบแทนคุณนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของพระแม่ธรณีปกปักรักษาคุ้มครองคุณด้วย ในเดือนนี้ลองกราบไหว้บูชาพระแม่ธรณีดูนะคะ ท่านจะคุ้มครองคุณนะ เป็นพลังงานของ The World เกิดขึ้นนะคะ อืม มี มีหลายๆองค์ แต่ว่าหลักๆเพราะว่าเห็นเกี่ยวข้องกับพระแม่ธรณีขึ้นมาให้พลังงาน นะคะ ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ลองกราบไหว้บูชาสวดพระคาถาท่าน ดูนะคะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ในเงินน่ะ เขาบอกว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้ชำระหนี้สินนะ ปลดหนี้บ้าน หนี้รถยนต์ มันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์แห่งชีวิตอะค่ะทุกคนนะคะ คุณอาจจะคิดว่ามัน เนี่ยเมื่อก่อนน่ะ มันไม่มีทางหนทางออกเลยว่าคุณจะผ่านไปได้อย่างไร เพราะว่าคุณขยับไปทางไหน มันก็ติดไปหมดเลยนะคะ ต่อสู้ก็แล้ว ตั้งใจก็แล้ว ไม่เห็นจะได้เลย แต่เดือนนี้มันเป็นเดือนของการปลดล็อกและอาจจะมี คนใจดี หรือใครสักคนหนึ่งมาแก้ไขปัญหาให้กับคุณก็ได้ รวมไปถึงความสามารถที่มาจากตัวของคุณเอง คุณจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ นั่นแปลว่าเดือนนี้คุณพ้นจากการช็อตเงิน คุณจะไม่มีปัญหาของการติดขัดแล้ว คุณจะหาเงินได้เยอะมากๆ เพราะว่าเป็นพลังงานของสิบเหรียญนะคะ คุณได้รับเยอะแน่นอนนะคะ เหมือนชีวิตของคุณตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนพลิกฟื้นนะคะ เป็นการพลิกฟื้นขึ้นมาเนาะ อืม ค่อนข้างออกมาดีนะคะ อ่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนเริ่มมีกำลังใจด้วย มีจิตใจที่เข้มแข็งนะ อืม ที่ผ่านมาโดนรังแกนะคะ มีแต่คนคอยขัดแข้งขัดขาคุณ ทำร้ายคุณนะเนี่ย ทำให้คุณชีวิตของคุณพัง แย่นะคะ ล้มเหลวนะคะ เกิดเหตุแห่งความวุ่นวายในชีวิต แต่คุณก็รอดพ้นมาได้ โชคชะตาจัดสรรนำทางให้คุณได้เจอ ทางออกที่ดี คุณเป็นคนมีบุญบารมีในตัวเองนะนะคะ วาสนาบารมีดีมากๆ แล้วก็เลือดนักสู้ในตัวของคุณด้วย คุณสู้ไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อความอยุติธรรม ทำให้คุณผ่านมาได้ แต่ผ่านมาได้แบบเหนื่อยๆเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาแบบทำงานเยอะแต่ได้เงินน้อย อะไรเช่นเนี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะมีข่าวดีนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี้ยนะ การเงินของคุณจะสะพัดมากๆนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเป็นความภาคภูมิใจของคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนเรามาดูในส่วนของ พลังงานดวง สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ มีปัญหาที่ผ่านมาคุณมีปัญหาในเรื่องของการแน่นหน้าอก แน่นหน้าอก แล้วก็ เหมือนหายใจไม่อิ่มไหม รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรกดทับร่างกายอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณหนักร่างกายหนักตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ มีเป็นโรคเครียดสะสม เป็นโรคที่นอนไม่หลับนะคะ เป็นปัญหาที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเลยนะคะ ในเดือนนี้ปัญหาบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหัวใจนะคะ อืม มีหัวใจ อะไรต่างๆ เหมือนรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะแข็งแรงนะ มีโอกาสรักษาหาย โรคภัยไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่จะหายดีนะคะ เพราะอะไรทำไมหาย คือบางคนมีปัญหาเรื่องของโรคอาการนอนไม่หลับโรคเครียดหลักๆมาจากเรื่องเงิน พอเดือนนี้เหมือนดวงคุณเปลี่ยนการเงินคุณสะพัดอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณโล่งเบาในจิตใต้สำนึกของคุณจะแบบ ไม่มีความทุกข์อะไรแล้วคุณจะหลับได้ง่ายขึ้นไง โรคภัยไข้เจ็บของคุณของคุณก็จะหายนะคะ มันเป็นพลังงานของคนแข็งแรงมากเลยอะค่ะ ไม่มีอะไรมาก้ำกลายคุณได้ ไม่มีเชื้อโรคอะไรที่จะทำลายคุณได้เลยนะคะ ถ้าบางคนป่วยอยู่จะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีด้วยวิธีการที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมไปถึงยาที่มีคุณภาพ และรวมไปถึงแพทย์ที่ดวงสมพงษ์กันกับคุณนะคะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณได้ทันเวลาก็ รอดพ้น ว้าว <laughs> นะคะ เดือนนี้ใครลดหุ่นนะคะ สำเร็จนะจ๊ะ ตูตัวเล็กลงเหมือนเด็กเลยนะคะ คุณจะมีความมั่นใจในการแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าจะแต่งตัวได้ง่ายนะคะ เนี่ย บางคนจะมีระเบียบเนี่ย มีระเบียบวินัยในเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่มันมีประโยชน์นะคะ ให้โปรตีนเยอะๆ เนี่ยเออ มันเป็นเรื่องของสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตของคุณจริงๆอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะดูแบบมีความสุขุม นิ่ง ดูสง่างามนะคะ แล้วก็สวยหล่อนะ ออกกล้องนี่ อื้อหือ สวยมากนะคะ ไม่รู้จะใช้คำไหนเนี่ย มัน มันเป็นลักษณะคุณจะมีความมั่นใจในการออกกล้องมากๆเลย งานคุณอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อ หรือบางคนไม่มีอะไรหรอก เราเล่นโซเชียลออนไลน์นะ ในยุคปัจจุบัน ถ่ายรูปก็ต้องสวย บางคนไม่มั่นใจถ่ายแบบให้เห็นหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ต่อไปเต็มตัวเลยจ้ะนะคะ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น จะสามารถแบบใส่เสื้อผ้าที่มัน หาได้ง่ายๆนะคะ ไซส์ปกติของชาวบ้านทั่วไปอะ ไซส์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไซส์ เอ็ม ไซส์ แอล ได้อะไรประมาณนี้นะคะเนาะเขาบอกว่าคุณจะมีเรื่องให้คุณดีใจในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของภาพลักษณ์อะไรต่างๆนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของ อ่า ดวงความรักกันดีกว่านะคะทุกคนนะ ความรักของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงเนาะนะคะ คนโสดก่อนนะคะ เอ่อ มันเป็นพลังงานที่คุณเหมือนโดนปิดหูปิดตานะ ที่ผ่านมาขออนุญาตใช้คำว่านรกได้ไหมนะคะ เหมือนคุณตกนรกอะ อืม แย่มาก ประสบการณ์ทางความรักที่แบบมันสะเทือนความรู้สึกของคุณแบบรุนแรง แล้วคุณไม่เคยลืม แต่คุณจะลืมมันได้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป คุณไม่ควรจะจำในสิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บนะคะ คุณไม่ควรจำนะคะ ชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อเป็นความสุข อะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบ อย่าไปจำเลยนะ คุณโดนแทงข้างหลังมา โดนนอกใจ โดนเขาหลอก เออ สารพัดเรื่องที่คุณจะโดนอะนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ มันเป็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของคุณโดยแท้จริง นะคะ อืม คุณจะได้เจอคู่ครองคนรัก ที่คุณไม่คาดฝัน คุณไม่คาดคิดเลย ซึ่งคนคนนี้จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ รักพวกพ้องนะคะ รักเพื่อน นะคะ และที่สำคัญเขาจะรักคุณมากๆนะคะ คุณจะได้เจอคนที่จิตใจดี คนคนนี้มีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ คือทำงานก็เก่งนะคะ มีความคิดเป็นของตัว ตัวของตัวเองนะคะ กระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ชาวราศีกรกฎจะได้เจอแล้วนะคะ ขอโทษค่ะ ชาวราศีเมถุนจะได้เจอกับคนคนนี้แล้ว ซึ่งมันเป็นความรักที่วาสนาบุญนำพาเพื่อให้ได้เจอกัน คุณรอเขามานานเหมือนกันนะ กว่าคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณ อายุของคุณก็เยอะแล้วเนาะ บางคน สามสิบ บวกแหละนะคะ อืม นะ แตะ สามสิบห้า แล้ว เดี๋ยวเนื้อคู่เพิ่งมานะคะ แต่เพื่อนมีลูกไป สองสาม คนแล้ว <laughs> นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มาช้าแต่ แต่ดีนะคะ แต่เป็นความรักที่มีคุณภาพนะคะ ในสิ่งที่คุณจะได้รับเนาะ คนคนนี้มาพร้อมกับเรื่องเงินนะคะ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง นั่นแปลว่าเขามีฐานะการเงินที่มากกว่าคุณ และก็เป็นความรักที่มาพร้อมกับการช่วยเหลือ การปลดล็อกนะคะ การนำพาให้คุณได้รับความสุขสบาย คนคนนี้จะมีให้อิสรภาพทางการเงินกับคุณ เขามีฐานะเยอะมากๆเลยคุณแม่ แบบเขาจะให้อิสระกับคุณนะคะ ไม่มี หรือว่า เขา อืม เขาคนนี้เป็นเนื้อคู่ที่จะได้แต่งงาน มีในเรื่องของพิธีบายศรีนะ ทางประเพณีอีสานนะนะคะ การแต่งงานเป็นคนใจดีค่ะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ใจดีนะคะ เป็นคน จิตใจดีนะ แล้วก็เป็นคนเดินทางบ่อย เดินทางระหว่างประเทศบ่อย หรือว่าความรักของคุณทั้งคู่จะได้เดินทางนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอรักดีๆนะคะ หรือบางคนได้เจอกันในระหว่างของการเดินทางก็ได้ ความรักครั้งนี้เกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ หรือเขาอาจจะเห็นคุณทางโลกโซเชียลออนไลน์ ผ่านช่องทางการทำงานของคุณและตัดสินใจเข้ามาจีบคุณนะคะ เข้ามาหาคุณ เขาไม่อ้อมค้อมด้วยคนคนนี้มาแบบตรงๆนะคะ สื่อสารตรงๆ แสดงถึงความต้องการในใจของเขาออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เขาก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสมหวังในความรักแล้วนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ ดีงามมากนะ ต่อมานะคะ เรามาดูพลังงานดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ซึ่งในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ถามว่าเป็นยังไงนะ มันเป็นความรักที่ เจ็บปวดนะคะ คุณไม่ได้รับความยุติธรรม หรือเป็นความรักที่โดนกีดกันจากบ้าน จากคนในครอบครัวของเขา เขาไม่ได้สนับสนุนในความรักครั้งนี้เอาซะเลย คุณโดนใส่ร้ายมากมาย เยอะแยะไปหมดเลย แต่คุณก็อดทนได้เพราะคุณรักเขานะคะ มันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นจริงๆ ความรักครั้งนี้พวกคุณผ่านบททดสอบอะไรต่างๆมากมาย จน เหมือนได้ เห็นน้ำใสใจจริงเนาะ ได้เห็นความจริงใจ ได้เห็นความรักนะคะ นะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะดูนิ่งๆนะ คุณอาจจะไม่ได้อะไรมากอะ เหมือนคุณนิ่งมากนะคะ คุณสุขุมมากเลย แต่มันเป็นพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกอยากจะกระตือรือร้นเข้าหาคุณ แสดงความรัก แสดงความจริงใจกับคุณก็ได้ ในเหตุการณ์ตรงนี้นะคะเนาะ เขาบอกว่าพวกคุณอาจจะมีการตัดสินใจที่จะคบกันอย่างเป็นทางการ ที่จะลงหลักปักฐานนะคะ มีเงินสร้างธุรกิจเป็นครอบครัวร่วมกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณ เลือกกันและกันแล้ว มันเป็นในลักษณะของการตัดสินใจเลือกกันและกัน หลังจากที่โดนปิดกั้นในความสัมพันธ์มาหนักมาก คนนั้นก็ไม่ คือเหมือนคุณโดนครอบครัวคุณกีดกันมาตลอดกับในเรื่องของความรักแต่กับคนคนนี้นะคะ เขาไฟเขียวแล้วนะนะ อาจจะตัดสินใจที่จะซื้อบ้านด้วยกันไหมนะคะ ซื้อบ้านหรืออยากจะเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ จะเหมือนไม่สามารถที่จะปกปิดความสัมพันธ์อะไรต่อกันได้อะค่ะ ต่อจากนี้คือจะมีการเปิดเผยออกมามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ของสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณจะสมหวังทางความรักนะคะ คุณจะได้รับข้อเสนอ คุณจะได้รับข้อตกลงปรงใจจากเขานะคะ แล้วก็สุดท้ายความรักของคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นยังไง รักครั้งนี้เหมือนคุณโดนยับเยินเลย เจ็บปวดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ร้อนของเขา การด่าทอโม โมโหโทสะอะไรต่างๆนานานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกว่า ในตรงนี้ ในตรงนี้นะคะ ครูมองว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะ มันเป็นการพลังงานที่เขาเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ เพราะคุณนิ่งขึ้นน่ะ เขาจะเริ่มเกรงใจคุณนะคะ อืม คนคนนี้จะเริ่มรู้ตัวว่า รักคุณ และคุณคือคนที่ปลอดภัย คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เพราะฉะนั้นเขาอาจจะขอโทษคุณนะคะ ขอโทษคุณหรือว่าขออภัยในสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจไปก็ได้นะคะ ในไพ่พลังงานสื่อสารออกมาว่า พวกคุณมีเกณฑ์จะได้คืนดีกัน พวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจและก็ต่อจากนี้ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะราบรื่น นะคะ จะไม่มีอะไรมากีดกันแล้ว เหมือนตอนนี้เขาได้สติมากขึ้นแยกแยะได้ สีดำสีขาวนั่นแปลว่าความชั่วความเลวความจริงหรือคำโกหกเขาแยกแยะได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะตามง้อคุณนะเนี่ยนะคะ อืม คุณอาจจะเบื่อเขาก็ได้ เบื่อกับความเอาแต่ใจ เบื่อความงี่เง่าอะไรประมาณนี้นะ แต่คนคนนี้ อืม เหมือนเขาหาหนทางที่จะง้อคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุน คนคนนี้หาหนทางที่จะง้อ ง้อคุณได้ไง ตามใจคุณ ยอมช่วยเหลือ อาจจะทำงานบ้าน ช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะ เมื่อก่อนไม่ทำไง สกปรกอะไรเงี้ย แต่ต่อไปคือ เขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ คนละไม้คนละมือ หลังจากที่บ้านแตกสลายขาดไปนะคะ หรือว่าทะเลาะกันแบบรุนแรงมาก แต่คนคนนี้จะคืนดีกลับมาหาคุณนะ จะ ยอมคุณทุกอย่าง มันเป็นพลังงานของการยินยอมคุณทุกอย่างเลย เพื่อที่จะ ได้รับความรักจากคุณ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามนะคะ ของชาวราศีเมถุน ค่อนข้างจะเป็นพลังงานบวกมากๆในเดือนนี้ขอให้ทุกคนสุขสมหวังตามคำทำนายนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตฝากนะคะ วัตถุมงคลเครื่องรางเล็กๆน้อยๆนะคะ เอ่อ ได้รับความ คะแนนได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะ <coughs> ตัวแรกนะคะ จะเป็นสมพระสมเด็จพระนางพญานะคะ ก็มีพุทธคุณที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของเมตตามหานิยมดึงดูดชื่อเสียงหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณมีชัยชนะเหนือคู่แข่งนะ สมกับเป็นนางพญาตามตามพระองค์นี้เลยนะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจทักได้นะคะเนาะตัวที่สองนะคะ จะเป็นเบี้ยแก้ในการป้องกันไสยศาสตร์ วิญญาณร้ายอาถรรพ์อะไรต่างๆ ป้องพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลึกลับต่างๆนะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็ จี้ของท่านเทพทันใจนะคะ จะเด่นในเรื่องของการขอพรโชคลาภการเงินการค้าขายต่างๆ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และสุดท้ายสีผึ้งตัวนี้จริงๆสีผึ้งตัวนี้ดีมากนะ อยากให้ทุกคนได้ได้ลองใช้นะคะ อ้อทำเป็นตลับมินิมาในราคาน่ารักน่ารักนะคะ ตลับใหญ่เมื่อก่อนเคยทำแล้วก็ได้รับ feedback ดีแต่อันนี้อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงนะคะ ก็เลยทำเป็นแบบเล็กๆมานะคะ เหมาะสำหรับการค้าขายนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดเลย อันนี้จะขายของดี เน้นขายของดี เน้นลูกค้า ลองบูชาไปใช้ดูนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีของพร้อมส่งหมดเลย สมัครเรียน ติดต่อดูดวงส่วนตัว หรือว่าเช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรต่างๆนะคะ ตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ